สวัสดีครับในขณะที่หลายคนเนี่ยกำลังคิดว่าทำไมโลกทุกวันนี้มันวุ่นวายความขัดแย้งเกิดขึ้นมากมายทำไมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนส่วนตัวแอดมินมองว่าเป็นเรื่องปกติและทุกวันนี้มันสงบกว่าในอดีตเยอะนะครับแต่ว่าความรู้สึกของเรามองว่ามันวุ่นวายเนี่ยเพราะเราได้รับข่าวสารจากทุกมุมโลกนั่นเองเทคโนโลยีการสื่อสารทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะครับทุกวันนี้ความขัดแย้งเบาลงจากดุลอำนาจทางการเมืองการทหารและการสูญเสียก็น้อยกว่าเดิมด้วยในสมัยก่อนความขัดแย้งเยอะกว่านี้การสูญเสียเยอะกว่านี้นะครับอย่างกรณีของตะวันออกกลางทุกวันนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนยกพวกใส่กันฝุ่นตลบไปแล้วละครับแต่ว่าทุกวันนี้มันทำไม่ได้ตะวันออกกลางนี่ไกลเกินไปครับยกตัวอย่างว่าเราสมัยอยุธยานะครับแต่ก่อนชาวบ้านแทบจะอยู่ไม่เป็นสุขสักพักก็โดนเกณฑ์ไปรบอีกแล้วละครับข้าศึกมาตลอดเวลาว่างเว้นจากศึกนอกจัดกันเองศึกภายในไม่มีว่างเว้นแล้วก็สูญเสียกันเยอะนะครับคนสมัยก่อนก็คงอิจฉาคนสมัยนี้โดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ยมีเวลามานั่งดู YouTube หิวตอนไหนก็ได้กินมีเสรีภาพถึงแม้ว่าจะไม่ 100% ก็ตามนะครับแต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะโดยภาพรวมอันนี้คิดเอาเองว่าเกิดจากอะไรนะครับในสมัยก่อนชาวบ้านเดือดร้อนครับเดี๋ยวก็เกณฑ์ไปรบอีกแล้วบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างอยากได้ช้างเผือกมาขอแล้วก็ไม่ได้ก็เกณฑ์ชาวบ้านทำสงครามบาดเจ็บล้มตายเยอะแยะมากมายนะครับอีหยังว่าอยากได้ช้างเผือกก็ไปหาคล้องเอาเองก็ได้จำเป็นต้องมาเดือดร้อนชาวบ้านไหม อันนี้คือยกตัวอย่างว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้มันสงบกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่เรารู้สึกว่ามันวุ่นวายเนี่ยเพราะเรารับรู้ข่าวสารมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับถ้าเรามองให้เป็นธรรมชาติทุกอย่างจะเป็นเรื่องเล็กๆบนโลกใบเล็กๆใบนี้มีผู้ชมอยากทราบเรื่อง X-37 ครับแอดมินมองว่าน่าสนใจก็เลยอยากพาทุกคนเนี่ยออกไปท่องอวกาศเพื่อหลีกหนีจากเรื่องราวบนโลกสักพักยานอวกาศ X-37B นี่คือความลับของกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับมันออกไปในอวกาศมันไปเจอกับอะไรมาบ้างอันนี้ก็น่าสนใจความลับบนโลกแล้วก็อวกาศมีเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวสิ่งมีชีวิตนอกโลกเป็นสิ่งที่หลายคนเชื่อว่ามีอยู่จริงแล้วก็พยายามตามหานะครับบางทีถ้าอยากเจอมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเราอาจไม่ต้องไปหานอกโลกก็ได้เราเห็นอยู่ทุกวันแล้วครับก็เรานี่แหละครับมนุษย์ต่างดาว X-37B ครับนี่คือยานแบบไร้คนขับและมันเป็นความลับของกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปฏิบัติการลับในนามของ America's Military Space Program นะครับการสร้าง X-37B นี่ให้เป็นแบบไร้คนขับเพราะต้องการลดต้นทุนโครงการเพราะมีขนาดเล็กลงแล้วก็ปฏิบัติการได้นานขึ้นนะครับเริ่มพัฒนาในปี 1990 หรือว่าพุทธศักราช 2533 นะครับต้นแบบก็คือ X-40A แต่ก็ไม่ง่ายครับต่อมา DARPA สร้าง X-37 ขึ้นเพื่อทดลองระบบอัตโนมัติในปีพุทธศักราช 2547 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการพัฒนาวัสดุให้ทนความร้อนมากขึ้นโดยบริษัท Boeing กลายมาเป็น X-37B นะครับ X-37B ขึ้นสู่อวกาศครั้งแรกในวันที่ 22 เมษายน 2553 โดยใช้จรวด Atlas 5 ส่งยานขึ้นไปนะครับ X-37B ได้ปฏิบัติภารกิจบนอวกาศ 2,086 วันโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์พร้อมด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนภารกิจนั้นเป็นความลับนะครับ X-37 มีขนาดไม่ใหญ่มากนักมันเหมือนกับเครื่องบินรบทั่วไปนั่นแหละครับแต่ว่าความสามารถนี่มากกว่ามันสามารถบินขึ้นไปแล้วลากดาวเทียมของศัตรูเนี่ยลงมาเพื่อศึกษาได้นะครับมันสามารถทำลายดาวเทียมของศัตรูได้นั่นเองมีหลายทฤษฎีครับ X-37B สามารถติดอาวุธได้บางทีอาจจะเป็นระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์แต่ไม่มีการยืนยันนะครับและถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่มีระบบป้องกันใดๆที่จะป้องกันได้เพราะยิงจากอวกาศนะครับ Rods from God แท่งจากพระเจ้าอันนี้เป็นระบบอาวุธที่ทำจากทังสเตนมีระบบนำทางด้วยนะครับพุ่งหาเป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงด้วยพลังงานจลน์ก็คือเหมือนอุกกาบาตตกลงมาด้วยแรงดึงดูดของโลกนะครับความเร็วนี้แอดมินจำไม่ได้น่าจะอยู่ราวๆ 30,000 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่มันต่างจากอุกกาบาตก็คือมันกำหนดเป้าหมายเองได้ แต่กองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาบอกว่ามันเป็นยานสอดแนมเท่านั้นไม่ติดอาวุธเพราะมันมีขนาดเล็กและไม่มีความจำเป็นต้องติดอาวุธในอวกาศนะครับสหรัฐอเมริกาส่ง X-37B ปฏิบัติภารกิจลับหลายครั้งในระดับมหาอำนาจทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริการัสเซียจีนญี่ปุ่นยุโรปมีความร่วมมือกันด้านอวกาศนะครับเหตุการณ์ความขัดแย้งบนโลกก็ดำเนินต่อไปและถือว่าเป็นเรื่องเล็กแต่การเตรียมรับมือภัยจากอวกาศเป็นเรื่องใหญ่กว่านะครับและหลายประเทศเริ่มมีการตั้งกองทัพอวกาศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย ฝรั่งเศส จุดมุ่งหมายของกองทัพอวกาศถ้าดูผิวเผินก็คือการชิงความได้เปรียบของมหาอำนาจกันเองนะครับแต่ถ้าเรามองลึกๆเนี่ยจุดประสงค์ของกองทัพอวกาศก็คืออะไรเตรียมรับมือกับอะไรล่ะครับเพราะถ้าจะรบกันเองระหว่างชาติมหาอำนาจไม่จำเป็นต้องขึ้นไปรบกันในอวกาศหรอกครับที่ผ่านมาครับมีการยิงระเบิดนิวเคลียร์ในอวกาศหลายครั้งทั้งบนดวงจันทร์และก็ดาวพฤหัสยิงทำไมล่ะครับมีข่าวการพบ UFO มากมายทั่วโลกมีข่าวการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพกับ UFO แต่ว่าข่าวพวกนี้มักจะถูกปิดไว้นะครับหรือว่าทำให้เข้าใจว่าเป็นบอลลูนสำรวจอากาศบ้างเบี่ยงเบนประเด็นออกไปบ้างนะครับ ในอวกาศมีอะไรมากมายกว่าที่เราคิดยิ่งบนโลกยิ่งมีอะไรซับซ้อนเกินคาดแน่นอนนะครับเรื่องราวของอนุนากีเรื่องราวของดาวนิบิรุหลายคนอาจจะมองว่าเป็นนิยายแต่มันมีอะไรซ่อนอยู่นะครับและการที่โลกตอนนี้เจอกับการระบาดของโรคส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ปกติไม่มีใครมาบอกความจริงกับเราว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับและก็ไม่มีผู้นำคนไหนตายสักคนจากโรคระบาดนี้หรือว่าโลกเราเนี่ยโดนเล่นแล้วละครับพูดถึงเรื่องโรคระบาดแอดมินนี่แค้นมากนะครับโปรแกรมปีใหม่นี่พังไปหมดถ้าโรคระบาดหายเมื่อไหร่นี่ล้างแค้นจัดหนักวันจีวันท่าขี้เหล็กนะครับใครจะไปกับแอดมินบ้าง